เข้าแม่
สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นเย็นของวันพฤหัสนะครับผม ก็มารอลูกชิ้นเหมือนเดิมครับ
แม่นร้านเรานะ
มารอกินลูกชิ้นเหมือนเดิม
ละลายหลาย
ร้านเจ๊หน่อย ร้านเจ๊หน่อยวันนี้
ไปซื้อร้านค้า
ของยังเยอะเลยเนาะพี่หน่อย
หนูว่ามีพอเลยแม่เอาไว้ต้นก็ได้มื้ออื่นก็ได้
ร้านเจ๊หน่อยนะครับผม ลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยครับผม อร่อยมากเลยลูกชิ้นเจ้านี้
แม่มีบัตรที่จุ่มของบ่ละ ได้บ่ละ ได้บ่ละ เอาไว้บ้าน
นี่นะครับผม
โอ้นั่นแหละของ
เจ้าอร่อยมาก
ไม่แยกลงกันอยู่ในบัตรนะ ได้ทุกคน
คนครับกำลังไปซื้อมาครับผม
เจ้าของไป 200แต่โต๊ะแต่ใดพัดใดนะเขาก็เพิ่มอีก200เป็น400
เดี๋ยวจะหาซื้อลูกชิ้นกินก่อน
จ้าคันใด 300ก็ได้เป็น500จ้า
ปลาบ่มีบ่คะ
เบิดค่ะ
ลูกชิ้นปลาหมดนะครับ
ค่ะ
พี่หน่อยกี่รอบแล้ววันนี้
สามนี่รอบที่สาม
โอ้ย 3 รอบเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
วันนี้ช้าไปซื้อน้
ขนาดไม่มีขนาดว่าคนเงียบๆแล้วเนี่ย น้ำก็จะหมดแล้วเนี่ยน้ำโค้กจะหมดแล้วครับผม
ำ ต้องซื้อมาจะหมดละ
เหลืออยู่แค่ไม่ถึงลังเลยครับผม
อ้อยหลอกอันนี้ชีสทำผิดสีเหมือนกัน
โอ้พี่หน่อยขายดีครับวันนี้
อันนี้ชีส
ถ่ายเอารูปหน้าแม่ค้าสวยๆก่อนนะครับ
อันนี้ชีสจ้ะอันนี้ชีสค่ะ
<laughs> แม่ค้าสวยๆลูกชิ้นอร่อย
แยกน้ำจิ้มไหมคะไม่ค่ะ
วันๆไม่กินอะไรครับกินแต่ลูกชิ้นครับผม หน้าก็จะเริ่ม กลมเหมือนลูกชิ้นแล้วครับ เดี๋ยวนะครับเลือกลูกชิ้นก่อนนะครับ
ปล่อยไม่
ดูลูกชิ้นก่อนนะครับผม
ค่ะ
หาลูกชิ้นก่อน ครับผม
บ่ค่ะซื้อลูกชิ้นละ
พี่หน่อยได้ไหมของผมอันเนี้ย
เดี๋ยวค่ำๆ
เออได้
ให้น้อง
กินครับลูกชิ้น อุดหนุนพี่หน่อยครับผม ครับ30 30ครับ
รปภมาไล่เยอะใช่
ลูกชิ้น40 บาท
ไล่ส่งเด็กน้อยเล่น
วันนี้กิน40 บาทครับผม นี่แหละครับอาหารเย็นของวันนี้
เขาให้ปิดสนาม
อาหารเย็นของวันนี้ลูกชิ้น40 บาท
แต่ผู้ใดเอาไปอ้อปุย
แม่ค้าเจ๊หน่อยอร่อยที่สุด
เขาประกาศแล้วบอก
น้ำจิ้มแกอร่อยครับผมน้ำจิ้มแกน้ำจิ้มสามรส
ทางไหนแล้วล่ะ ปิดสนามปิดฝั่งนี้ก็ปิดสนาม
ขนาดวันนี้ว่ามี โควิด ก็ แม่ค้าก็ขายไป3รอบแล้ว แม่ค้าขายไปหมด3รอบแล้วนะครับผม นี่ครับบรรยากาศผู้คนก็เดินออกมาหากินตอนเย็นๆครับผม ครับผม แต่วันนี้คนไอ้นี่คนติดเหมือนเดิมไหม
วันนี้ ผู้ติดเชื้อใช่ไหม
ใช่
สีชมพู เด็กเล็กสี่พร้อมเด็กเล็ก34คน
ที่ไหน
ครู8คนอำเภอสีชมพูคลัสเตอร์เดลต้า
โอสีชมพู อ๋อเหรอ
admit โรงพยาบาลศูนย์กับศรีนครินทร์
ไอ้ยะ
แล้วก็รอคัดกรองอีก300คนเฝ้าระวัง117วันนี้ <laughs> มึนหัวเลยเนาะ
ครับผม
มีแต่เด็ก 2 ขวบ3 ขวบเยอะๆๆๆอย่างไร เด็กทั้งนั้นเลย ตายแล้วรีบไหลลืมเอาผักขึ้นรถเนาะ
นะครับ มาถ่ายเอาแม่ค้าครับผมไม่มีอะไรจะถ่ายก็ถ่ายเอาแต่แม่ค้านี่แหละครับ <laughs>
น้ำเขียวให้จะเขียวเลยครับ
จ้ะ
ดูรถแม่ค้า
เดี๋ยวนะพี่
น้ำโค้กแกก็จะหมดแล้วครับ